สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้จะมาบอกวิธีก่อนติดกาวแล้วก็เย็บ รองเท้าผ้าใบนะครับ ซึ่งอาการมันหลุดออกมาอย่างนี้นะครับเป็นรองเท้าว่าเอาไว้นานแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับกาวมันจะเสื่อมสภาพนะครับออกมาเป็นอย่างนี้นะครับไม่ว่ายี่ห้อดีแค่ไหนแพงแค่ไหนมันก็หลุดนะครับประมาณ สี่ห้า ปีเท่านั้นถึงแม้จะซื้อมาเก็บไว้เฉยๆมันก็เสียนะครับอายุมันไม่เกิน สี่ห้า ปีเท่านั้นนะครับวิธีทำก็อย่างนี้นะครับ ก่อนจะทำนะครับ เราต้องมาทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าตัวนี้มันจะมีคราบมีไขนะครับเพราะว่ารื้อออกมาแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะขั้นตอน ทำก็ทำอย่างนี้นะครับใช้ไอ้เนี่ยตัวที่ปาดไอ้ตะเกียงปาดปูนนี่นะฮะเรามาขูดทำความสะอาดนี่ก่อนนะครับนี่นะครับขูดตรงนี้เลยนะครับขูดแบบให้เอ่อขูดให้มันทำความสะอาดนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเอ่อ นี่นะครับบริเวณที่มันเป็นคราบๆเนี่ยเราต้องขูดขูดพยายามขูดออกให้หมดนะครับ ขูดออกให้หมดนะครับเนี่ยนะมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ยเป็นคราบเป็นไขเงี้ยติดออกมาเงี้ยเนี่ยตัวปัญหาเลยนะครับที่มันไม่ติดกาวนะครับนะครับ พยายามขูดออกให้หมดนะโดยโดยเฉพาะขอบๆนี่นะครับเน้นเลยนะครับตรงกลางแทบไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าขอบมันติดแน่นแล้วมันก็โอเคแล้วเราเย็บได้เลยนะครับ นะครับตรงนี้แหละคราบบริเวณคราบตรงนี้ก็เหมือนกันนะขูดออกให้หมดนะครับอย่าอย่าเหลือไว้เลยเพราะว่ามัน มันไม่ติดกาวพวกนี้นะเราต้องขูดขูดออกให้หมด ขูดออกให้หมดเลยนะครับ
ขอตอกตะไคร้กระเป๋าให้หน่อย
ขูดออกให้หมดเลยนะครับ เราต้องมาทำการขูดออกให้หมดนะครับตรงคราบไขวันนี้นะครับนะครับที่ไอ มันติดติดอย่างเงี้ยคือเป็นไขเป็นคราบนะมันจะไม่อยู่นะครับเราต้องทำความสะอาดนะครับ นี่ครับถ้าออกมันจะเป็นลักษณะนี้นะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับนี่แหละคือตัวปัญหาเนี่ยขูดออกให้หมดนะครับ โดยเฉพาะตรงขอบนะครับเอาออกให้หมดเลย ตรงกลางช่างมันไม่เป็นไรออกนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ตรงข้างเนี่ยสำคัญเวลาเราติดกาวมันจะได้แน่นสนิท ติดจะได้แน่นๆนะครับ เนี่ยขูดออกให้หมดเลย นี่นะครับขูดออกให้หมดนะครับ หลังจากเราขูด พอประมาณแล้วนะครับเราก็มาใช้เบนซินนะครับขัดออกอีกทีนะครับ เราใช้น้ำมันเบนซินนะครับถ้าใครมีทินเนอร์ก็ใช้ทินเนอร์นะครับ เช็ดคราบไขมันทำความสะอาดนะครับเอาผ้านี้ฮะจุ่มน้ำมันเลยนะครับเนี่ยจุ่มน้ำมันนี้เข้าไปเลยนะครับเป็นน้ำมันเบนซินนะครับ หรือว่ามีทินเนอร์ก็ทินเนอร์นะครับเนี่ยขั้นตอนเราต้องทำอย่างนี้นะครับขัดตรงขอบเลยนะครับเอาตรงขอบนี้ก่อนนะ ขัดให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ตรงกลางนี้ด้วยนะครับขัดออกเลย อ่าขัดอย่างนี้นะครับ พอขัดเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ให้มันแห้งแป๊บนึงเดี๋ยวเราก็มาทากาวนะครับอันนี้อันนี้ก็คือว่าคู่นี้ก็คือผมรับแค่สองร้อยนะครับอันนี้คู่เล็กนะครับถ้าคู่ใหญ่ก็สองร้อยห้าสิบนะครับอันนี้คู่เล็กสองร้อย แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็เช็ดเช็ดเช็ดเข้าไปนะครับ ตรงไหนที่มันเป็นคราบคราบ ถ้ามันไม่มีคราบไม่จำเป็นต้องต้องเช็ดก็ได้นะครับ เอาตรงนี้เราเอาไปว่าตรงคราบคราบตรงนี้มันจะ มันจะลอกนะครับ เราก็ขูดออกเลยครับ ตามตามแนวเดิมมันนี่นะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะตามแนวเดิมมันเนี่ยเราก็ขูดขูดขูดออกเลยนะครับ ขูดออกเลย เวลาติดกาวมันจะได้แน่นๆนะครับ เราขูดออกงี้นะครับ ขูดออกให้หมดเลย ขูดออกให้หมดนะครับ ขูดตามแนวเดิมมันนะครับ ตามแนวเดิมมันนี่แหละครับ อ่าขูดอย่างนี้นะครับ อ่าบริเวณนี้นะครับ ที่เป็นคราบเป็นไขนะเอาออกให้หมดเลย อ่าเป็นคราบเป็นไข เออตรงนี้ก็เหมือนกัน แต่พอดีมันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่อ้าว ตรงนี้ ตรงนี้ถ้าขุดได้ก็ขุดไปเลยนะครับ เวลาติดกาวจะได้ติดแน่นๆนะครับ เอาอย่างนี้เลย หลังจากที่เราขูดเสร็จแล้วเราก็แปรงมาปัดปัดปัดออกนะครับ ปัดฝุ่นครับ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็มาทากาวนะครับ เวลาทากาวควรใช้กาวแบบนี้นะครับไอ้ไอ้กาวแบบนี้ไม่ควรจะใช้นะครับ เนี่ยกาวบอลเทคไม่ต้องใช้นะครับ พอทาแล้วมันจะไม่ค่อยติดนะครับ มันร่อนนะฮะ มันแพ้ มันแพ้กับไอ้คราบขายตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะตัวนี้มันแรงฮะ ทินเนอร์มันแรงนะครับ ตัวนี้ไม่เอานะฮะ ต้องใช้แบบนี้นะครับ ดีที่สุดเลยนะครับ กาวยางนะครับ ดาก้านะครับ แนะนำเลยนะครับ เพราะสีมันจะเหลืองอ่อนนะ มันไม่เหลืองเข้มครับ มันไม่เหมือนดันลบมันไม่เหมือนไอ้พวกไอ้อะไร เอ ที เอ็ม พวกเนี้ย มันจะเข้มเกิน แต่ถ้าอันนี้มันจะดีๆนะครับ มันจะใสเหนียวครับ ขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับ ใช้ เปิดกาวเลยนะครับ เปิดกาวออกมา เสร็จแล้วเราก็ต้องใช้ไอ้แปรงนี้นะครับ เปิดฝาออกมา แปรงออกมานะครับ ตัวนี้ถ้ามันแฉะน้ำมันนะครับ เราก็เช็ดตรงขอบนี้ก่อนนะ เช็ดมันแห้ง เสร็จแล้วเราก็ตักกาวเข้ามาอย่างนี้นะครับ โอ้ย ตักกาวเข้ามาอย่างนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ปัดกับฝา ปัดกับฝากระป๋องเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ เราก็ทาตามแนวเดิมมันนี่นะครับ นี่นะครับ แทะทาอย่างนี้เลย ตามแนวเดิมมันนี่นะ เออ ไปอย่างนี้ตามแนวเดิม แต่ตามตามแนวเดิมเมื่อพูดเบี้ยนพันอยู่เรื่อยไหมไม่ไหว <laughs> นี่นะครับ ทาอย่างนี้ไปนะ ตามแนวเดิมเลยนะครับ รอยเดิมมันไปยังไงไปอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าถ้ามือใหม่ถ้าไม่เห็นจริงๆก็เอาปากกาจุดจุดจุดไปก่อนนะครับ ว่าเราจะลากเส้นไปตรงไหนตรงไหน เราต้องจำให้ดีนะอย่าให้มันเลอะนะ ถ้าเยอะแล้วเออถ้าเลอะแล้วลูกค้าจะมาต่อว่าเราอ่ะ เกิดทำไม่ดีมาเดี๋ยวเสียลูกค้าได้ง่ายนะครับ เราต้องทำให้ปราณีตหน่อยนะ นี่นะครับ จับอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ ตักกาวเสร็จแล้วเราก็มาทาอย่างนี้ ทาตามขอบนี่ก่อนนะ เราต้องเริ่มเริ่มเริ่มที่ขอบก่อนนะ ตรงกลางไว้ทีหลังเนี่ยเริ่มเริ่มอย่างนี้เลย บริเวณที่ขอบนี่นะสำคัญที่สุด ก็คือขอบเนี่ยนะครับทาอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย นี่นะครับ ตรงขอบอย่างนี้นะ เอ่อพอทั่วเสร็จแล้วเราก็ นี่นะ เอาให้ทั่วเลย เอ่อพอเสร็จแล้วกาวหมดนะมะกาวหมดแล้วเราก็ตักกาวใหม่นะครับ ตักกาวใหม่หมดเลย เสร็จแล้วเราก็มาเอาตรงกลางนี่เลยนะครับ ตรงกลางไม่มีปัญหานะครับ ทาทาเลยเลย ทาลวกๆไปเลยก็ได้ไม่มีปัญหาตรงกลางนี่นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้นะครับ ประมาณเจ็ดนาทีสิบนาทีนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปแล้วเราก็ตักกาวนะเพราะว่ากาวนี่มันหมดแล้วนะครับ ตักกาวมาปุ๊บเสร็จแล้วเราก็มาทาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ทาพื้นนี่เลยนะครับ ทาพื้นนี่นะครับ ทาอย่าให้มันเลอะขอบนะครับ เนี่ย ทาทาอย่างนี้นะครับ เนี่ยทาอย่างนี้เลย อย่าให้มันเลอะขอบนะ อ่า กาวหมดแล้วก็ตักกาวเหมือนเดิม อย่างนี้นะครับ อ่าเน้นตรงขอบก่อนนะตรงกลางเอาไว้ที่หลังเนี่ยเน้นตรงขอบก่อนตรงขอบเนี่ยสำคัญ มันจะอยู่ไม่อยู่จะแน่นมันแน่นอยู่ที่ขอบนี่ก่อนนะครับถ้าเกิดถ้าขอบมันอ้ามันก็ดูไม่สวยนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับทาอย่างนี้เลย เออนี่ครับทาอย่างนี้เข้าไปเลยเสร็จแล้วเราก็กาวหมดแล้วเราก็ตักกาวใหม่อย่างเงี้ย ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเสร็จแล้วเราก็ขุดอย่างนี้นะครับ เออทาอย่างนี้ไปเลยทาให้เรียบเลยนะครับ ทาให้เรียบเลย อ้าวพอทั่วเสร็จแล้วเราก็ เราก็ทิ้งไว้เจ็ดนาทีสิบนาทีใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาติดกาวต่อ หลังจากกาวมันแห้งได้ที่แล้วเราก็มาทำการติดนะครับเวลาติดก็ทำอย่างนี้นะครับเอามือเนี่ยสอดเข้าไปข้างในนี่นะครับนี่นะครับเอามือสอดเข้าไปข้างในนะครับเราเริ่มตั้งแต่หัวนี่ก่อนนะครับเพราะว่ามันมีรอยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปะตามรอยนี่นะครับตามรอยเดิมมันเป๊ะเลยนะฮะ เนี่ยปะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับตามตามรอยมันเลยนะครับนี่นะครับค่อยๆกดนะสำหรับมือใหม่ใจเย็นนะครับทำนี้นะครับค่อยไล่มาทีละหน่อยละหน่อยตรงหัวนี่นะครับเริ่มตั้งแต่หัวนี่ก่อนแล้วนะครับเอาอย่างนี้นะครับ อ่าเราก็เริ่มต้นตั้งแต่เนี้ยไล่มาเรื่อยๆนะครับ นี่ไล่มาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับเอาเอาตรงหัวก่อนนะถ้าเป็นอย่างนี้นะครับอ้าวพอพอได้หัวเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มตรงตรงท้ายเนี่ยนะครับตรงท้ายเราก็ทำให้ตรงเหมือนกันนะครับอัดแค่ตรงให้ตรงเป๊ะเลยนะครับตรงตรงรอยเดิมมันนะ เออทางนี้นะครับพอพอตรงเสร็จแล้วเราก็ไล่ไล่ติดตรงบริเวณที่เราทากาวไว้นะฮะ นะครับเราทาอย่างนี้ไปเลยนะครับ นะครับบริเวณนี้นะเนี่ยเอาให้มันเอาให้มันได้ได้รอยเดิมเป๊ะเลยนะเอออย่างนี้นะครับ เออติดไปอย่างนี้ติด เอออย่างนี้นะครับ อ่าพอได้ปุ๊บเราก็มาไล่ไล่ไล่ติดให้มันสนิทเลยนะครับนี่นะครับ ใช้อะไรก็ได้ให้มันกว้างๆอย่างนี้นะครับกดกดตรงขอบเนี่ยให้มันแน่นๆนะครับกดกดอย่างนี้นะครับ มือด้านไหนเรามือด้านไหนเนี่ยเราก็ต้องดันด้วยนะกดเข้าไปอย่างนี้นะครับกดเข้าไปเลย นี่นะครับ กดเข้าไปอย่างนี้ คือกาวอย่างเดียวมันจะไม่อยู่อยู่แล้วฮะถึงอยู่ได้ก็ไม่นานนะครับเราต้องเย็บมันถึงจะทนนะครับนี่นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆตรงไหนมันอ้าแล้วก็กดกดให้มันติดสนิทเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ใช้ด้ามเข็มตอกเข้าไปนะครับ นี่นะครับตอกตอกตอกเข้าไปอย่างนี้นะครับ ตอกเข้าไปอย่างนี้เลย อ่าตอกเข้าไปอย่างนี้นะครับ ตอกเข้าไปอ่าพอ พอเราติดกาวเสร็จจับเรียบร้อยแน่นแล้วนะเราเราก็จะเย็บถ้าเย็บก็ทำอย่างนี้นะครับเอาพื้นในนี่ออกก่อนนะห้ามเย็บทับ เดี๋ยวเสียลูกค้านะบอกให้รู้ก่อนนี่นะครับดึงออกให้หมดเลย นี่ เย็บออกเอย พอล้างเอาจากพื้นในออกเสร็จแล้วเราก็มาทำการเย็บนะครับเวลาเย็บผมจะใช้ได้เบอร์สิบห้าไว้สีขาวไว้ด้านในนะครับเพื่อประหยัดได้สีสีแดง นี่นะครับเราก็ต่อเราก็ต่ออย่างนี้เลยนะครับมัดอย่างนี้นะครับเอาหัวเอาหัวชนท้ายกันอย่างนี้นะครับมันเท่ากันหัวท้ายชนกันอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็มัดรอบหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเราก็อ่าดึงนี้นะครับกระตุกกระตุกให้มันแน่นๆหน่อยนะ อ่านี่ครับเสร็จแล้วเราก็ใช้เข็มนะครับ ใช้เข็มเบอร์สิบห้านะแต่อันนี้ผมทำไม่เสร็จนะแต่เข็มเล็กนะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่นี่เลยนะครับแทงเข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็คล้องด้ายออกมาอย่างนี้นะครับเกี่ยวด้ายดึงดึงดึงออกมาอย่างนี้นะครับ อ่าเข็มที่สองเราก็เริ่มต้นตั้งแต่นี่เลยนะครับเย็บก็ไม่ถึงหนึ่งเซนนะครับความห่างความถี่ความห่างนะครับไม่ไม่ถึงหนึ่งเซนนะครับคล้องด้ายออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็สอดห่วงอย่างนี้นะครับทำอย่างนี้ปกตินะครับบิดเกลียวทุกครั้งนะครับบิดบิดแล้วแนบมาข้างหน้าอย่างนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆดึงอย่างนี้นะครับ โดยเฉพาะเออเดี๋ยวโดยเฉพาะสองสามเข็มแรกนี่ต้องต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าด้ายมันยังไม่ยืดนะมันจะเป็นปมนะครับนะครับทำอย่างนี้นะครับ เอ่อคล้องคล้องด้ายออกมาสอดห่วงแล้วก็บิดเกลียวทุกครั้งครับบิดเกลียวให้ดึงอย่างนี้นะครับค่อยๆดึงนะสำหรับมือใหม่อย่างเงี้ยเนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับง่ายครับไม่ยากหรอกครับ เข็มเนี่ยนะมันต้องเข็มเล็กๆนะครับใหญ่เกินก็ไม่ได้นะครับเวลาดึงแล้วมันจะมันจะเกี่ยวด้ายเกี่ยวอะไรออกมาเป็นเส้นเป็นเส้นมันไม่ค่อยดีนะครับเนี่ยอย่างนั้นผมจะทำพอดีพอดีกับ พอเข็มพอดีกับด้ายเลยนะครับรูจะไม่กว้างไม่ใหญ่นะครับเวลาลงน้ำหรืออะไรมันจะไม่แทรกไม่ซึมน้ำจะไม่ซึมเข้าไม่รั่วนะครับเนี่ยผมจะทำพิเศษของผมทุกเข็มเลยนะครับเบอร์ไหนก็คือเบอร์นั้นไปแล้วนะเข็มผมจะใช้ผมจะใช้แต่ละเบอร์ละเบอร์ไม่เท่ากันนะครับเนี่ยแล้วก็เย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ นะครับโอ้อย่างนี้ไม่ยากนะครับเย็บง่ายๆเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนี่นะครับ จะสวยไม่สวยอยู่ที่เราเดินเดินตะเข็บเลยนะครับถ้าเราเดินสวยมันก็สวยนะครับถ้าเดินไม่สวยก็ยังไม่สวยนะครับนี่นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย สอดห่วงมาบิดเกลียวนะครับสไตล์ผมอะลงไปเป็นหลายร้อยหลายร้อยคลิปแล้วสองสามร้อยกว่าคลิปแล้วนะครับ สอนลักษณะนี้ก็เคยทำแล้วนะครับนี่นะครับ มันเป็นรองเท้าสีแดงอ่ะเราเราก็ต้องเย็บตามสีมันนะครับใช้สีแดงเลยนะครับ เห็นลูกค้าบางเออช่างบางคนอ่ะ รองเท้าสีแดงเล่นสีดำทำเงี้ยมันก็ไม่ถูกนะครับไม่สวย เอาใจตัวเองไม่ได้นะเราต้องเอาใจลูกค้าไว้ลูกลูกค้าชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนอกจากลูกค้าที่เขาสั่งแบบอะไรก็ได้เอออย่างนั้นไม่มีปัญหานะครับ แต่จะให้ดีให้มันกลมกลืนแล้วมันสีไหนเราก็ต้องเอาสีนั้นนะครับมันจะได้ออกมาสวยนะครับ ทำให้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับทำจนกว่ามันจะเสร็จนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ เออคล้องด้ายแล้วดึงออกมาอย่างนี้วิธี วิธีดึงอ่ะเน้นเลยนะไอ้สีขาวๆเนี่ยคือคือปมมันต้องเอาซ่อนมาข้างในนะครับเห็นนะมันเป็นลักษณะนี้เราก็ค่อยดึงนะนี่มันจะทำแบบช้าๆนะครับนี่นะครับเห็นไหมขาวๆเนี่ยเราดึงเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะจมเลยไหมเนี่ยจมไม่เห็นเลยฮะถ้าทำอย่างนี้ไปทุกเข็มรับรองว่าสวยแต่ความถี่ห่างหรือว่าช่วงขอบอย่าให้มันต่ำด้วยความถี่ห่างให้มันเท่ากันเลยนะออกมาแล้วสวยแน่นอน รับรองได้ลูกค้าเห็นแล้วติดใจนะครับ ทำนี้ไปเรื่อยๆเลย ไอ้ช่างบางคนนี่นะเย็บต่ำกว่าขอบผู้ดูแลทุเรศไม่ผมแก้ก็มีมีเยอะแยะเลยบางคนใช้เอ็นนั่นผมบอกตรงเลยนะเอ็นมันไม่ดีนะครับเขาออกแบบไว้สำหรับไอ้ตกปลาแล้วเอามา เย็บรองเท้านี่มันไม่เข้ากันเลยนะครับมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ คือช่างที่เขาใช้เอ็นก็หมายความว่าเขาฝึกมาอย่างนั้นนะครับเขาไม่ได้ฝึกใช้ด้ายไนล่อนตั้งแต่แรกมานะเขามาใช้ด้ายเขาก็เย็บไม่เป็นนะครับพอเย็บปุ๊บเข็มมันเกี่ยวเข็มมันเกี่ยวได้แล้วมันเกี่ยวไม่เต็มเสร็จแล้วมันก็เสียหลักพอเสียหลักปุ๊บมันก็ทำให้เสียอารมณ์ได้ยุ่งได้ขาดต้องมาเปลี่ยนด้ายใหม่อีก มันจะยุ่งยากตอนนี้นะครับ ถ้าเราเป็นแล้วมันจะไม่มีปัญหาและเทคนิคการเกี่ยวได้นะเราเกี่ยวให้เต็มขอเต็มขอเข็มเสร็จแล้วเราก็ดึงขึ้นมามันก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าถ้าว่ามันดึงยากมันยังติดมันดึงยังขอเข็มมันยังเกี่ยวไม่ค่อยติดนะใช้ยางสนนะรูดตรงนี้นะสำหรับสำหรับเส้นในนะใช้ยางสนหรือไม่ก็ขี้ผึ้งแท้นะครับรูดให้มันเหนียวแล้วก็เสร็จแล้วขอเข็มที่เราจะเกี่ยวขึ้นไปนะมันจะติดแน่นเลยนะครับมันจะไม่แตกนะครับ สำหรับมือใหม่ ช่างบางคนก็ไม่รู้เรื่องรู้เราทำมาเป็นสิบสิบปีมันยังไม่รู้เรื่องเลยผมเห็นมาหลายรายนะแต่ผมไม่บอกนะผมเห็นแล้วแต่ผมไม่บอกผมจะบอกก็บอกในใน ยูทูบ เท่านั้นแหละ บางคนก็ขี้คุยอวดเก่งงั้นอย่างนี้โดยที่ว่า อวดเก่งอ่ะพอทำเขาจริงไม่ดีอ่ะ ก็ลูกค้าทำเจ้าอื่นเสร็จแล้วมาให้ผมแก้ผมก็ถามว่าเออเจ้านั้นเจ้านี้อ๋อมันขี้คุยว่ะ มันเป็นลักษณะนั้นนะครับราคาคุยทำออกมาแล้วมาเปรียบเทียบกันเลยไม่เหมือนกันนะ ให้ให้เย็บอย่างนี้ตลอดไปเลยนะครับ อ่านี่เย็บมาก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับอีกไม่กี่เข็มเองครับเวลาเย็บก็ทำเงี้ยนี่ผมพยายามจะ ซูมเข้าไปใกล้ๆครับแทงตรงๆนี้นะครับจับได้อย่างนี้นะครับนี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับจับได้อย่างนี้คล้องเข้าไปนะครับคล้องเข็มข้างในนะครับ เอาขอเข็มมาเกี่ยวได้ออกมาแล้วก็ดึงมาอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็สอดเป็นห่วง ดึงเส้นนี้สอดห่วงเข้าไปเสร็จแล้วก็บิดแนบมาข้างหน้าอย่างนี้นะครับแล้วก็ดึงอย่างนี้นะครับค่อยๆดึงนะฮะอันนี้ผมจะทำแบบช้าๆดึงให้ปมมันจมอย่างนี้นะครับอ่าถ้าจมอย่างนี้ก็โอเคนะครับ เนี่ยแล้วเข็มต่อไปก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับทำอย่างนี้นะฮะสอดห่วงเข้าไปบิดเกลียวทุกครั้งแนบเข้ามาอย่างนี้นะครับดึงปมให้จมนะครับเอาอย่างนี้นะครับนี่ก็จับได้อย่างนี้นะครับ คล้องเข็มมาเลยอย่างนี้นะครับบิดเกลียวทุกครั้งแนบเข้าไปข้างหน้าแล้วก็ดึงเส้นในนี่นะครับดึงเข้าไปค่อยๆดึงเข้าไปอย่างนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ก็อีกอีกสองเข็มนะครับ อ่าทำอย่างนี้เกี่ยวได้ดึงออกมาอย่างนี้นะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็ บิดเกลียวเงี้ยอันนี้ก็เข็มสุดท้ายนะครับแทงซ้ำเข้าไปหน่อยนะครับอย่างนี้นะฮะจับได้อย่างนี้คล้องเข็มเข้ามา อ่าเสร็จแล้วเราก็เช็คดูว่าเส้นไหนที่มันเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ มัดเส้นนั้นไปเลยนะครับมัดสองรอบนะครับหนึ่งรอบ มัดอย่างนี้นะครับสองรอบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ดึงเส้นในนี้นะครับดึงแล้วเอามือปิดด้วยครับปิดอันนี้มือปิดตรงนี้เพื่อไม่ให้ด้ายมันยุ่งนะครับ อ่าเราเราดึงอย่างนี้ปุ๊บด้ายมันจะไม่ยุ่งเสร็จแล้วเราก็ดึงให้ปมมันจมนะครับนี่นะครับดึงดึงให้ปมมันจมนี่เลยครับอ่าพอปมมันจมเสร็จแล้วปุ๊บ ถ้ามันมันเลยไปมากมาเราก็ดึงคืนนิดหน่อยนะครับเสร็จแล้วเราเราก็ตัด ตัดเส้นในออกนะครับ เราก็ตัดเส้นในออกตัดตัดได้เส้นในออกเสร็จแล้วเราก็มาตัดเส้นนอก ตัดให้มันเหลือเศษนิดหน่อยนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาไฟแช็กลนนะครับลนเพื่อไม่ให้ด้ายมันแตกนะครับ นี่นะครับมันจะมีเศษนิดๆนะครับเราก็เราเราก็ลนเข้าไปเลยนะครับอ่าพอลนนะลนแล้วมันจะหดเป็นปมมันเสร็จแล้วด้ายมันจะไม่แตกนะครับนี่ครับออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ออกมาเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ได้อีกข้างนี้นะครับข้างนี้เดี๋ยวก็เย็บเย็บเหมือนกันนะครับข้างนี้แต่ยังไม่ได้เย็บนะเดี๋ยวก็เย็บแบบนี้นะครับนี่นะครับก่อนจะเย็บต้องดึงพื้นในนี้ออกก่อนนะครับเนี่ยคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์กับท่านก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ดูแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผม